ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นแค่คนดูแลคุณพ่อคุณ
ดูแลกันยังไงฮะ ถึงขั้นไว้ใจกัน ถึงขั้นบอกรหัสตู้เซฟกันอย่างเงี้ย นี่ผมรู้นะว่าคุณรู้บอกมา
คุณอย่าเข้ามานะ
จะบอกดีๆหรือว่า
อย่า
ให้ผมต้องใช้กำลังฮะ เฮ้ย
คุณปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
อะไรของผมยังไม่ทำอะไรเลยคุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ปล่อยฉัน
นี่ คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันก็วุ้นไง
นี่วุ้น ลูกตะวัดอะนะ
นี่คุณเรียกชื่อพ่อฉันดีๆหน่อยนะ
คุณเองเหรอคุณหมอวุ้น
ใช่ฉันเนี่ยแหละเป็นคนดูแลคุณพ่อคุณที่นี่
ไม่เลวเหมือนกันนะพ่อเราเนี่ย เข้าใจเลือกเด็กมาดูแล จะได้
นี่คุณฉันมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
คิดอะไร ผมไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย พี่เดยวมาเขาบอกผมว่าคุณเนี่ยน่าจะรู้รหัสตู้เซฟของพ่อผม ผมเลยคิดว่าคุณคงไม่รู้จักพ่อผมแบบธรรมดาธรรมดาหรือมั้ง โถ่เด็กในบ้านพ่อก็ตายไปแล้ว ก็เลยดูแลเจ้าของบ้านต่อ <laughs> ผมว่าคุณเนี่ย คงดูแลพ่อผมทุ่มเทมาก ทั้งใจทั้งกายเลยสิท่า
คุณ ฉันเป็นแค่คนดูแลคุณพ่อคุณ และที่ฉันต้องทำอ่ะเพราะว่าลูกชายเขาไม่เคยทำไง
นี่ ถ้าผมหลับตาเนี่ยนะมันดูละครฉากที่แม่เลี้ยงเนี่ยด่าลูกเลี้ยงอยู่เลยอ่ะ ขออีกทีสนุกมากเลย
นี่ไง
โอ๊ย นี่ตบผมเลยเหรอ
เอาสิเข้ามาสิเอาอีกไหม
รู้เจอครั้งแรกนะไม่อยากทะเลาะด้วยหรอก ผมต้องการเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือรหัสตู้เซฟ
คุณจะเอาไปทำอะไร
รหัสตู้เซฟผมคงเอาไปผัดข้าวกินมั้งนี่ ผมไม่ทำอะไรมันก็เรื่องของผม ผมเป็นลูกเขานะ
ถ้าคุณอยากรู้ก็รอถามคุณลุงเองละกัน
นี่ ไม่ต้องมาทำเล่นบทเป็นแม่เลี้ยงห่วงสมบัติเลยได้ไหมบอกมา
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นแค่คนดูแลคุณพ่อคุณ
ดูแลกันยังไงฮะ ถึงขั้นไว้ใจกัน ถึงขั้นบอกรหัสตู้เซฟกันอย่างเงี้ย นี่ผมรู้นะว่าคุณรู้บอกมา
คุณอย่าเข้ามานะ
จะบอกดีๆหรือว่า
อย่า
ให้ผมต้องใช้กำลังฮะ บอกมาเฮ้ย
สองคนหนึ่งความรักต่างหลงทาง พื่อมาเจอที่พักพิง อยากเล่าหน่อยไหมเขาทำไงตอนที่ทิ้ง ใช่อย่างที่คนนั้นของฉันทำไหม เราเจ็บมาพอ